ยิง ad เดือนละเท่าไหร่คะ
พี่ฟ้ายิง ad โฆษณาเดือนที่แล้ว 9.5 ล้านบาท ทำไมพี่ถึงใช้งบอัด ad โฆษณาขนาดนี้ เพราะว่าอะไร หลายๆ คนที่ยังไม่เข้าวงการยิง ad ยังไม่กล้าทุ่ม ยังคิดว่าตรงนี้อุ้ยมันแพงจังเลย พี่จะบอกเลยว่าไม่แพงแล้วก็คุ้มมาก หนึ่งเราต้องมีสินค้าที่ดี ซึ่งครีมโสมกับเซรั่มเซตนี้ของพี่ฟ้านะคะ เป็นเซตที่มันใช้แล้วมันเห็นผลดี แล้วปลอดภัย เห็นผลไวไม่อันตราย แล้วก็ราคาย่อมเยาเซตนี้พี่ฟ้าขายแค่ 580 ราคาเต็ม ราคาโปรโมชั่นคือ 550 บาท ช่วยเรื่องหน้าขาวหน้าใสหน้าเงาอะลดฝ้ากระจุดด่างดำลดรอยสิวลดสิว แล้วนอกจากสินค้าจะดีทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซึ่งเรายิงออกไปครั้งแรก ลูกค้ากลับมาเป็นลูกค้าประจำเราอะแล้วข้อ 2 คือการทำคอนเทนต์ พี่ฟ้าจะบอกเลยว่าคอนเทนต์สำคัญมาก เหมือนเราอะทำโฆษณาโบชัวไปยืนแจก ต่อให้เราทำถ้าเราทำโฆษณาตัวเนี้ยมันไม่ดีอะคุณยิง ad ไปเท่าไหร่อะคนก็ไม่ซื้อสินค้าเรา จะบอกเลยค่ะว่าการยิง ad ง่ายมาก สิ่งที่ยากคือการทำคอนเทนต์ยังไงให้ลูกค้าอยากซื้อครีมซื้อสินค้าของเรา แล้วครีมพี่ฟ้าเซตนี้ใช้ดีมาก พี่ฟ้าแค่บอกว่าใช้แล้วมันดีเหมือนหน้าเจ้าของแบรนด์เนี้ยลูกค้าเขาก็ซื้อแล้วเพราะพี่ให้ความจริงใจกับลูกค้า แล้วราคาย่อมเยาลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ อัด ad โฆษณา 9 ล้าน 10 ล้าน พี่ก็ไม่หวั่นค่ะ พี่สู้